โอเค
เย่เย่เรือหน้าดู
โอ้ยเลือดเลือดเลือด อ่าเบียร์เบียร์เลือดเลือดเลือด
คิวมาคิวมาคิวมา
โอ้ยคัน ไหนอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ตายแล้วเมื่อกี้ตายแล้ว
ล้างละ โอเคโอเค ไม่ต้องไม่ต้องกดชิปก็ได้นะเบียร์นะเอ้ยไม่ต้องกดกดนั้นก็ได้นะเบียร์นะ
เอาก็คนอื่นไง
อ๋อ เอาไปขังเขาทำไมวะเนี่ยมาร์ Markii อ่าพี่ Markii ครับอ่า ไปวิวเขาทำไมครับ โหพี่มาร์กเอ้ยไปไปไป เนี่ย Markii เนี่ยโอ้ Markii จากรายการอะไรวะ Ambition เนี่ยโอ้
เดี๋ยวหมุนหมุนแล้วก็เดินไป
หมุนหมุนแล้วก็เดินไป เบียร์ตันใหม่ตันใหม่ เอากำ
เย่เย่
แม่ไปเปิดท้าย
ตังตังอ่ะตังเยอะขอตังขอโดหน่อย
มีนิดเดียวเอง
อ่าไม่มีแล้วครับ <coughs> ผมไม่มีแล้วเดี๋ยวขอปิดทับสกายก่อน แน่นอนนะครับ
จะทันไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้พี่เคียวขอมั่งพี่เคียวโอ้พี่เคียวขอมั่งขอมั่งขอมั่งพี่เคียวขอมั่ง
ออกไปออกไป
เย่เย่
พี่มาร์คก็เย่ๆอยู่ได้
อะไรครับ
โอ้
พี่เคียวขอพี่เคียวขอเคียว
พี่เคียวขอเคียวหน่อยเคียวสวยอ่ะพี่เคียวเคียวสวย
เจ๊
เร็วเร็วเร็ว
เปิดท้าย เดี๋ยว แกคุณกันเราด้วยนะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวมัน
โอ้ยดังดังดังนะว่ายาย
ขอตายก่อนแล้วกัน
ผมก็จะตายเหมือนกันแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้ไม่น่าอยู่กันเลยโอเคเรามาดูพี่เคียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวว่านังอะ เออครับ เรามาดูสองคนนะครับพี่ Markii กับเอ่อพี่เคียว เคียว พี่เคียวเคียวสวย
เคียวไม่สวย
โอ้พี่เคียวสวยอ่ะพี่โอ้
เคียวรวย
ครวยเรียว โอ้ไม่รู้สะกดถูกก็ผิดสะกดผิดเออ
โอ้ยเคียวใช้ดาบเลยเอ้ยใช้เคียวเลย แหม
โอ้พี่
เคียวบูเลย
โอ้ระเบิดเลยระเบิดระเบิด
เคียวที่บูเลย
ปุ๊บโบโบโบ โหดูเลือด ยอมตายอย่างอนาถครับ